ค่อยเขียนครับจดไปครับ อะไรที่เราไม่รู้เราอย่าไปกลัวค่อยๆรู้ไป ส่วนตัวนี้กับเศษเป็นส่วน จากลบ2ส่วน5กลับไปคูณกับ1ส่วน3เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น1ส่วน7ข้างบนเหมือนเดิม ข้างล่างก็จะกลายเป็น1ส่วน3คูณกับลบ5ส่วน2ครับ อันนี้เขาเรียกว่ากลับเศษเป็นส่วน เนี่ยเขียนไปเรื่อยๆ ข้างบนก็เป็น1ส่วน7ข้างล่างมีลบลบเจอลบเป็นอะไรครับ บวก5คูณ1เป็น5 3คูณ2เป็น6ข้างล่างก็จะได้5ส่วน6 5ส่วน6เราสามารถที่จะทำเป็นคอรนอเท่ากันได้เพราะฉะนั้น1ตัวแรกก็เลยเป็น1 6ส่วน6ครับ เอา6ส่วน6ตัวนี้บวกกับ5ส่วน6เมื่อคอรนอเท่ากันครับเราก็จะกลายเป็น11ส่วน6ตรงนี้บวกเลขธรรมดานะครับ สุดท้ายอยากให้น้องตอบพี่อุ๋ยหน่อยว่าพี่ต้องเอา11ส่วน6กลับขึ้นไปเป็นอะไรครับ6ส่วน11ก็กลายเป็น1ส่วน7คูณด้วย6ส่วน11 6คูณ1ได้6ข้างล่างเป็น7เท่าไหร่ครับ77นี่แหละครับเป็นข้อสอบปีล่าสุด เพราะฉะนั้นนะครับพี่อุ๋ยเอาข้อสอบปีล่าสุดมาให้น้องดู2ข้อ นะครับข้อเมื่อกี้ที่เป็นล็อกแล้วก็ข้อนี้อนุกรม ใครที่ไม่ถนัด2เรื่องนี้ กลับไปดูเพิ่มครับ ยังมีเวลาครับน้อง อะไรที่เป็นความรู้ใหม่ เราก็จดไว้ก่อนแล้วก็ไปดู สามารถไปดูคลิปพี่อุ๋ยได้ใน YouTube เคยเจอคลิปพี่อุ๋ยใน YouTube ไหมครับ พิมพ์คำว่าเข้า YouTube พิมพ์คำว่าอุ๋ย มันจะขึ้นว่าอุ๋ยบูดาเปสต์อันนั้นไม่ใช่พี่นะฮะ คนละคนนะฮะต้องเป็นพี่อุ๋ยติวเตอร์นะครับน่าจะเจอนะฮะลองไป search ดูเอา นะไล่ดูคลิปเอานะครับจะมีนะฮะ หรือจะไปดูใน ติวเข้มเติมเต็มความรู้ก็ได้นะครับอยู่เยอะมาก ตอนนี้ความรู้น้องสามารถเข้าถึงได้แล้วรู้ให้เยอะสุด บอกวิธีการเดาไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรเวลาเดาให้ตอบ choice ที่เราตอบน้อยที่อะไร น้อยที่สุดเพราะเขาจะออกเฉลี่ยทุก choice เท่ากัน โอเคครับผมแล้วก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอทุกคนโชคดีในการเรียนคณิตศาสตร์และวิชาอื่นต่อไปนะครับแล้วก็ในการเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ